Atomic.
สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใครที่อยากได้รถอีโคคาร์โฉมใหม่เท่ๆแล้วอยากได้รถบ้านแท้ๆไมล์น้อยๆวันนี้เรามีรถบ้านสายจอดมาให้ดูอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด NISSAN ALMERA ตัวรองท็อป หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ไมล์ ห้าพัน นิสสัน อเมร่านะฮะเป็นอีโคคาร์สุดคุ้มจากค่ายนิสสันวันนี้เป็น gen ที่สองหรือตัวปัจจุบันโฉมใหม่ล่าสุดมาให้ดูเลยเป็นเครื่องที่เล็กลงก็จริงแต่แรงกว่าเดิมฮะแนะนำคันนี้เลยรถบ้านสายจอดอีกแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นิสสัน อเมร่าตัวรองท็อป หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ไมล์ ห้าพัน รถบ้านมือแรกมือเดียวแท้ๆเลยนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ ห้าพัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับได้สีขาวมุกไม่พอได้ชุดแต่งรอบคันเท่ๆในสไตล์นิสโมวันนี้เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารถบ้านสายจอดคันนี้ล้างขึ้นมาแล้วสวยขนาดไหนมาโลโก้สวยเท่มากเป็นอะคริลิกนะสีชาชานะใหญ่เต็มฝ่ามือกระจังหน้าด้านในเป็นรังผึ้งพลาสติกสีดำล้อมกรอบด้วยโครเมียมใหญ่ๆโอ้โหสวยมากไฟหน้าเป็น multi-reflector นะฮะมาพร้อมกับไฟ daytime แอล อี ดี โคมไฟสวยใสปิ๊งแน่นอนเพราะว่าไมล์แค่ ห้าพัน ส่วนด้านล่างจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเพราะเป็นตัวรองท็อปก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆปิดไฟ ด้านซ้ายไฟหน้าก็สวยใสทั้งสองฝั่งปิ๊งๆเลยด้านล่างฝาพลาสติกสีดำก็ดูเท่ดีนะตัดกับตัวรถสีขาวแล้วได้สเกิร์ตรอบคันในสไตล์นิสโมด้วยสีสันที่เห็นนี้เป็นของเจ้าของเดิมให้มาเลยนะครับเราล้างล้างขึ้นมาแล้วก็ดูแล้วค่อนข้างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นดูแล้วชิ้นนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วนะครับสีขาวมุกสวยๆเคาะไปยังบางใสใช้ได้นะครับไปตามนี้ได้เลยนะกันชนดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้นะครับขนแมวมีไหมมีบ้างเบาๆแต่ดูแล้วน้อยมากสะเก็ดหินมีแล้วน้อยมากดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องมายุ่งอะไรไปตามนี้เลยนะผิวเขาค่อนข้างเดิมค่อนข้างดีค่อนข้างใสสวยอยู่แล้วไมล์ห้าพัน สีฝั่งนี้โอเคใช้ได้เลยนะครับสำหรับชิ้นใหญ่ดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไร จะมีแค่ชิ้นเดียวเดี๋ยวเก็บสีให้นั่นก็คือสเกิร์ตชายล่าง มีถลอกอยู่ประมาณหนึ่งตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจบคลิปนี้เข้าอู่สีเก็บให้ แต่ส่วนที่เหลือผมขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับเพราะดูแล้วผิวเขาค่อนข้างเดิมค่อนข้างใสมากๆ ปล่อยปล่อยไปตามนี้ได้เลย ดูแล้วก็ใช้ได้เรียบร้อยเคาะไปยังบางใสสวย กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ มือจับได้ Smart Entry เจ้าของเดิมแถมฟิล์มให้เรียบร้อย หลังคาดูแล้วเรียบร้อยไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับ ล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็สวยใสเคาะไปยังบางใสใช้ได้ ล้อแม็กกันต่อเลยนะ ตัว V ได้ล้อแม็กลายนี้เลย หน้าเงาร่องดำ แม็กก็สวยใช้ได้ได้ดิสเบรกล้อหน้าด้วยนะครับ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางก็เป็นยางเดิมติดรถมาจากโรงงานเลยนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบ รุ่นนี้นิสสันจะให้มาเป็นดันลอป เอ็น เอส เอฟ นะครับ เบอร์ หนึ่ง เก้าห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะฮะ ไม่แค่ ห้าพัน เพราะฉะนั้นดอกเหลือเยอะอยู่แล้วนะฮะ ดอกเต็มดอกสวยใช้ดันได้อีก สี่ ปีสบายๆนะฮะ ล้อหลังแม็กก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางเดิมติดรถจากโรงงานปี ยี่สิบ ปลายปี ดอกเหลือแน่นอนฮะ เพราะว่าไม่แค่ ห้าพัน ดอกยังเต็มยังลึกยังสวย ใช้กันได้ยาวๆครับ โครงสร้างกันต่อเลยฮะ สะโพกหลังขวาเปิดมาแล้ว marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ ครบเหนียวมาก เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะ ซอกประตูด้านในแห้งๆเดิมๆ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดอะไร เสากลางขวาครับ เม็ดอาร์คสวย เหนียวมาก เม็ดอาร์คสวย โอ้โห เหนียวเหลือเกิน เม็ดอาร์คสวย งาม ซอกด้านในนะ หัวน็อตเดิมหมด ตัวอักษร R คมๆ ตัว R คมๆ น็อตเดิมไม่มีขยับเป็นเพเรียบเนียน เดี๋ยวสติกเกอร์ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลย แผ่นเบรรุ่นนี้อยู่ขวาเลยนะฮะ เรียบเนียนสวยงาม ไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทย เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในแห้งๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะอ่าด้านหลังกันต่อนะฮะ คันนี้มีชุดแต่งให้เท่ๆ ในสไตล์นิสโม สปอยเลอร์เป็นสีดำเงาเฟี้ยวฟ้าวจริงๆนะ ไฟท้ายกันก่อน นะ ไฟท้าย สวยมากเลย ไฟท้ายขวาก็หล่อดูดี เป็นตัวรองท็อป V Turbo ฝาท้ายเจ้าของเดิมสีสันให้มาใช้ได้นะครับ ดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปยุ่งอะไร นะครับกันชนดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้สกงสเกิร์ตให้มาก็เรียบร้อยขอบคุณมากนะครับมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดด้วยนะครับ โอเคท่อนท้ายก็สวยเรียบร้อยมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้นะนี่นะเปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บด้านหลังซ้ายขวาแห้งสนิทเหมือนกันเป๊ะ ด้านใน ผิวพรรณแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนหนักเจ้าของเดิมแถมถาดมาให้ขอบคุณมากโฟมด้านหลังยังสวยเนียนโอ้โหเนียนมากกริบกริบ นะ แต่รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะโรงงานไม่ได้ให้มาให้มาแค่ชุดซ่อมยางแบบนี้ไปตามนี้เลยด้านหลังแห้งสนิทแนวซิลิโคนของเดิมโรงงานหมดนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีอะไรทั้งนั้นขออนุญาตยกให้ดูเล็กน้อยนะแต่ว่า <laughs> จริงก็ไม่ค่อยอยากยกเท่าไหร่นะเดี๋ยวขาดกระจุยอ้าวนิดนึงแล้วกันอ่าผิวพรรณแห้งๆเดิมๆโรงงานเลยนะฮะแนวซิลิโคนแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาต่อแถบซ้ายนะฮะล้างขึ้นมาแล้วก็แถบนี้ก็เรียบร้อยใช้ได้ดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไรผิวพรรณค่อนข้างใสสวยเดิมเคาะไปยังบางใช้ได้นะพร้อมสเกิร์ตรอบคันเท่ๆเลยสรุปแล้วคันนี้มีเก็บชิ้นเดียวคือฝั่งโน้นนะฮะสเกิร์ตฝั่งโน้นชิ้นเดียวมือจับมี Smart Entry ให้ซ้ายขวาเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาล้อแม็กเดิมๆโรงงานหน้าเงาร่องดำแม็กยังสวยมากเพราะไมล์แค่ ห้าพัน ยางเดิมติดรถมาจากโรงงานปียี่สิบดอกยังเหลือเยอะเหลือเต็มนะฮะเพราะวิ่งแค่ ห้าพัน ก็ไปได้อีกสี่ปีสบายๆล้อหลังก็สวยสี่วงสวยหมดฮะไม่ได้ไปไหนจอดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นล้อสวยวับเลยนะยางเดิมปียี่สิบไมล์ ห้าพัน ดอกเหลือเต็มๆครับใช้กันได้อีกยาวๆคุ้มๆเลยนะครับโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามโอ้ยเหนียวเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดนะฮะตัวเลขตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดเลย เสาหน้าซ้ายฮะลูกยางเหนียวมาก เม็ดอาร์คโอ้โหเหนียวไปไหนเนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามโอ้ยเดี๋ยวเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในเดิมหมดนะครับภาษีก็ต่อแล้วหมดพฤษภาปีหน้าใช้กันยาวๆนะอ่ะกระจกรุ่นนี้โลโก้อยู่ขวานะฮะอ่ะของเดิมนิสสันจากโรงงานเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไปมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะจิ๋วแต่แจ๋วครับเครื่องเล็กลงฮะเหลือ หนึ่งพัน ซีซีก็จริงฮะแต่ว่าใส่เทอร์โบเข้าไปเพราะฉะนั้นได้หนึ่งร้อยแรงม้าเลยนะฮะเป็นเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองนี่สุดยอดครับ ยี่ สิบโลลิตร ใครเน้นความประหยัดจัดตัวนี้เลยแล้วยังแรงด้วยนะครับร้อยแรงม้าโอ้โหไมล์ห้าพันแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับซับในเอ้ยเออถูกแล้วฝั่งขวาซอกในน็อตเดิมทุกตัวแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับซับในแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามแชสซีสวยงามใสปิ๊งเลยนะคานหน้าเดิมทุกจุดรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นนะครับคานหน้าเดิมหมดนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้แชสซีแห้งสนิทนะฮะผิวพรรณใสๆเลยแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบเบ้าโช้ค เม็ดอาร์คแห้งสนิทซอกในน็อตเดิมทุกตัวแก้มซ้ายน็อตเดิมทุกตัวฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยขยับเลยกันร้อนยังสวยมากนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแกะเกาแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะทุกอย่าง original จากโรงงานน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวสุดยอดไมล์ห้าพันเดี๋ยวไปดูภายนอกโดยสารกันไปต้องบอกว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยตามสเปคโรงงานเนี่ยไม่ว่าจะตัวท็อปหรือไม่ท็อปมันจะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดอันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของเดิมมากทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วแล้วสวยด้วยขอบคุณมากนะฮะแล้วใช้สีแบบ วัยรุ่นเลยนะฮะเข้ากับตัวรถมากนั่นก็คือเขาใช้เบาะหนังเทียมสีดำผสมกับสีแดงว้าเฟี้ยวไม่เบาแล้วสภาพยังดูดีมากเลยเพราะว่าไมล์แค่ห้าพันนะครับสวยเลยส่วนแผงข้างก็เช่นกันนะเขาจะเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังให้เราแล้วเขาก็เลือกใช้สีได้ดีนะครับสีแดงตัดกับดำนะฮะสวยเลยมันดูร้อนแรงดูเข้ากับตัวรถมากฟิล์มเขาให้มาเป็นไฮคูลยังสวยมากนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกด้วย ประตูหลังฟิล์มไฮคูลสวยเลยแผงนี่เนียนกริบฮะ พอซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ไปไหนทำแต่งานนะเท่าที่ดูบอกว่า <laughs> ทำแต่งานเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัวซื้อมาแล้วทำแต่งานทำแต่งานจอดอย่างเดียวมีพรม ห้า ดี แถมมาด้วยขอบคุณมากด้านหลังมี ยู เอส บี ให้ด้วยนะแล้วเบาะด้านหลังก็เนียนกริบไม่แพ้กันเพราะว่าแกขับคนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยได้ขับด้วยหัวหมอนสามตำแหน่งตัวเบาะทำมาให้เราเรียบร้อยสวยเลย ประตูหน้าซ้ายสวยเนียนกริบนะฟิล์มไฮคูลสวยๆเบาะนี่เนียนมากเลยนะครับสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากให้เรามาเรียบร้อย ประตูหน้าซ้ายสวยกริบกริบเลยนะฮะหารอยแทบไม่เจอเลยฟิล์มไฮคูลสวยๆเบาะสวยเป๊ะทุกจุดเลยนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวไปลองขับกันนิสสัน อเมร่าตัวรองท็อปนี่ไมล์ห้าพันแท้ๆเลยนะให้ดูนี่ไม่ไม่ใช่โกหกนะ อ่ากุญแจ กุญแจแบบไหนเนี่ยกุญแจเป็นแบบนี้ฮะ เหมือนเดิมหน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ครบปุ่มสตาร์ทย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะ ไมล์ปัจจุบัน ห้าพันสี่ร้อย โล โอ้โหรถบ้านสายจอดนี่กราฟิกสวยมากนะเท่เท่มากเลยไมล์ห้าพันเปิดแอร์ก่อนร้อน ได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวรองท็อป ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอล มีแอร์ออโต้ให้ด้วย มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีครบเลย ปรับทิศทงทิศทางได้พอสมควร โอเค ยอดเยี่ยม คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้เป็นพลาสติกสีเทาเข้มเกือบเกือบดำ สวยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยเคาะไป สวยเลยแอร์แบ็กกี่ใบเนี่ย แอร์แบ็กสองใบมั้ง เท่าที่เห็นเนี่ยสองใบนะ เจ้าของเดิมมีการตกแต่งภายในด้วยสีแดง โอ้โห สวยมาก หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแล้วให้มาใหญ่เลย อันนี้คือสเปคตัว V นะฮะ คุ้มจริงๆ นี่คือของโรงงานเลยนะ มีภาษาไทยให้ด้วย เล่นบลูทูธได้นะครับ เล่น ยู เอส บี ได้ เป็นน่าจะเป็น Android ด้วยแหละ แล้วก็มีกล้องให้รอบคันด้วย นี่ นี่ตัวรองท็อปนะเนี่ย เดี๋ยวนี้นิสสันให้ออปชันเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็เล่นพวก ยู เอส บี ยู เอส บี บลูทงบลูทูธอะไรก็ตามมาตรฐานเนาะ นี่นะฮะ ด้านล่างนะฮะ รถรุ่นใหม่ก็จะมี ยู เอส บี ให้มาเยอะแล้วนะ แล้วก็มี power outlet ผสมผสานกันไป มีอะไรฮะเนี่ย เกียร์ ซี วี ที นะ Push Start อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์มีความดูล้ำสมัยดีไซน์ได้ดีนะ สภาพนี้เป๊ะมาก เบรกมือยังเหมือนเดิมฮะ ตามสไตล์เก๋งเล็ก ร่องวางแก้วน้ำตรงกลางสองร่องที่เท้าแขนเป็นสีดำเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้ด้านในมี ยู เอส บี ให้อีกด้วยนะครับ ยู เอส บี เนี่ยให้เยอะพวงมาลัย multifunction รับสายโทรศัพท์ได้ เพิ่มลดเปลี่ยนเสียงเพลง นู่นนี่นั่นได้ โลโก้สวยมาก วัสดุสวยมาก เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบฮะ เนียนเนียนเนาะแล้วมีตัดด้านล่างด้วย ปรับได้กี่ทิศทางลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังนี่ได้สี่ทิศทางด้วย กระจกไฟฟ้าสี่บานได้คนขับเป็นออโต้หนึ่งบาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า มี auto start auto stop เหมือนเดิม กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกครับ ด้านบนไฟมีเริ่มเปลี่ยนรูปแบบและเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้ดูเท่กว่าเดิมนะครับ แต่ยังเป็นหลอดไฟแสงจันทร์เหมือนเดิมนะ ตรงกลางนี่เหมือนเดิมนะตรงกลางนี่ใช้ตั้งแต่ gen แรกเลยที่บังแดดนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลย ไปตามนี้เลยนะฮะ จอดอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนพลาสติกยังอยู่ดี เพดานสวยกริบไม่ห้าพันฮะ สวยเนียนเป๊ะเลย เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เรา เปิดมาแล้วปั๊บมีคู่มือ แฟ้มเฟิร์มมีให้ครบ โอ้ ครบเลย คู่มือใช้งาน คู่มือหน้าจอ สมุดเช็คระยะ ครบเลยนะครับ คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าออกรถนี้ธันวาปลายปีเลย เกือบจะปีใหม่เลยนะฮะ แล้วก็มาจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับ ออกรถนะฮะ ยี่สิบสี่ ธันวา ปี หกสาม นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบ แต่ธันวาปลายปีนะฮะ แล้วก็มาจดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ได้ใหม่ ห้าพัน ฮะ เช็คไปรอบเดียวฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลนะ ตั้งแต่ปี หกสี่ กลางปีเนาะ น้ำมันเครื่องใส่กล่องแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย จอดอย่างเดียว วันนี้ใหม่ ห้าพัน เดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้าสู่นิสสันให้ สำเนารถ คันนี้เพิ่งปิดบัญชีไฟแนนซ์มานะครับ ผ่อนกันนิสสันลิสซิ่งผู้หญิงขับมือเดียวโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบ นะ แต่ออกออกรถที่ธันวาเลย กรุงป้ายกรุงเทพฮะ สีขาวเดิมโรงงานฮะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ เอ็น ลงท้ายด้วย หนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหก เครื่องยนต์ เอช อาร์ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม แปด ห้า เจ็ด อี เบนซิน สาม สูบ หนึ่งพัน ซีซี ร้อยแรงม้า ไปลองขับกันเลยฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเส้นกะระยะนะครับ ออกตัวไปดูหน่อยว่าเครื่องพันเดียวไหวไหม ปั๊บ ออกตัวไปแล้ว โอ้ ไม่ใช่แค่ไม่ไหวนะ ไม่ใช่แค่ไหวไม่ไหวนะ พุ่งมากเลย พันเดียวแต่พุ่งจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขับในเมืองก็ได้ขับทางไกลก็สนุกนะครับ พวงมาลัยยังเบาเหมือนเดิมนะครับ ขับขี่ง่ายค่อนข้างใช้งานง่ายเลยนะครับ ออกตัวเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งดิ feel มันได้ feel มันได้ ออกตัวไปพุ่งใช้ได้นะ พันเดียว โอ้ พุ่งพุ่งมากนะครับ อ่ะ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลด้วยนะ เท่มากเลยนะฮะ อ่ะ วงเลี้ยวกันหน่อยซิ วงเลี้ยวกันนิดนึงนะ เรื่องความคล่องตัวผมว่ายังสุดยอดเหมือนเดิมสำหรับเก๋งอีโคคาร์จากค่ายนิสสันนะฮะ วงเลี้ยวแคบมากครับ กลับรถสบายๆเลย นี่เหลือๆเลยนะฮะ นี่สบายๆเลย โอ้โห ใครตามหาอยู่นะฮะ ห้ามพลาดนะ ไมล์ห้าพันฮะ ได้สีขาวได้ชุดแต่งรอบคัน เดี๋ยวไปดูราคากันไป อ่า ใครอยากได้รถบ้านสายจอดวันนี้มาอีกแล้วครับ ไมล์ห้าพันแท้ๆเลยนะฮะ กับตัวนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด นิสสัน อเมร่า ตัวรองท็อป หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ไมล์ห้าพัน รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าพัน กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย แล้วได้สีขาวมุกเท่ๆ ได้ชุดแต่งรอบคันในสไตล์นิสโม แล้วไมล์ห้าพัน ใครเล็งอยู่ห้ามช้าเด็ดขาดนะฮะ อ่ะ ราคากันเลยฮะ วันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้าน เราขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บ ทเครดิตดีก็ฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทุกการออกรถครับ ผมจะรถเข้าสู่นิสสัน เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยไมล์น้อยไมล์ห้าพันแท้ๆได้มือเดียวได้สีขาวได้ชุดแต่งเท่ๆรอบคัน ห้ามช้าเด็ดขาดครับ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม